สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ สวัสดีวันที่ 19 นะคะ วันเสาร์ที่ 19 เมษายนนะคะ ตอน4 โมง 10 โมงครึ่งแล้วค่ะทุกคนสายแล้วนะคะ ตกใจแมวเสียงแมว วันนี้ก็จะมาโน้มกิ่ง อินทผลัมนะคะ ทุกคนข้างบ้าน แม่ใหญ่ใหม่นี่แหละ นะคะ เนื่องจากว่าไปที่ทุ่งนาเมื่อวาน นะคะ ไปทุ่งนาเมื่อวาน ไปเจอ หนูนะคะ หนูเข้าช่อจันทร์ค่ะ เราจะโน้มลงมาแล้วก็จะมัดด้วย เราจะเอาถุงสีน้ำตาลนี่แหละค่ะเข้าไปครอบนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน จะผสมไปที่เราไปผสมไปติดหรือเปล่านะคะ เราก็ค่อยๆดัด กันค่ะทุกคน ให้เขา นี่ค่ะ ให้โค้งลงมานะคะ จะได้จันฝั่งไหน เอาฝั่งนี้ค่ะ จะต้องเลาะหนาม ค่ะ เลาะหนามอันนี้ก่อนค่ะ เราโน้มลงมาแล้วก็ แม่ใหญ่ใหม่ก็บ่ทันได้เปิดดอก เปิดเบิ่งพร้อมกันกับพี่น้องนี่ล่ะ จักสิเป็นจั่งใด ไปเห็นหนูกัดอันอยู่กลางนาแล้ว เราก็เลยอัน อ้าว หนูคือแฮงแท้ซั่นเด้ เบิ่งดู ติดบ่นอ แอนแอนแอน เป็นจั่งใดนอ เป็นตาได้กินบ่ โอ้ โอเคอยู่ค่ะทุกคน ช่อนี้โอเค ไม่มีแมลงวัน ไม่มีหนูเข้านะคะ ติดอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ติดบ่ นะคะ เขาจั่งค่อยอีแต่งกิ่ง แล้วเราต้องตัดหนามก่อนค่ะ เอาหนามอันนี้ออกก่อน ขนาดกระดาษกาวหนังไก่บ้านเฮานี่แหละ กว่าจะได้กินจั่นนึงนะคะทุกคน มันไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆ ทุกอย่างต้องใช้ความเพียรพยายามค่ะ สำเร็จไปหนึ่งจั่นนะคะ ในการโน้มนะคะ โน้มจั่นอินทผลัมนะคะ บาฮีสีเหลืองนะคะ ต้นนี้ได้จั่นเดียวนะคะ ยังไม่มีหนูเข้าไปแทะนะคะ ก็กันใช้ตาข่ายนี้กันไว้ก่อนนะคะ หุ้มด้วยถุงห่ออินทผลัมนี่แหละค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ